สวัสดีค่ะ ชื่อน้อยปานฤดีนะคะ merris นะคะ ได้สัมผัสแล้วก็สดชื่นนะคะ ประทับใจตรงที่ว่าตัวเอง ปกติแล้วมีภาวะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ก็คือจะนอนไม่หลับแล้วก็เป็นโรคเกี่ยวกับปลายประสาทอักเสบ จะมีอาการปวดแสบร้อนที่ ขาแล้วก็แขนตอนกลางคืนจะนอนไม่หลับนอนหลับยากมากๆนะคะ ดื่ม merris ทุกวันก็ทำให้หลับสนิทนะคะ ที่สำคัญดื่มแล้วสดชื่นก็อารมณ์ดีด้วยค่ะ มีรายได้เสริมเพิ่มเข้ามายิ่งอารมณ์ดีใหญ่เลยค่ะ วันนี้ก็มีเงินเข้าบัญชีอีก 2,570 บาท ทำมาตั้งแต่เดือนสิงหาตอน work from home นะคะ ปกติแล้วก็ทำงานประจำอยู่นะคะ มามี merris นี้เราก็มีรายได้เสริมเข้ามา ยิ่งทำให้อารมณ์ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้ามีเงินเข้ากระเป๋าอีก 2 ทางค่ะ เป็นอีกหนึ่งหนทางเลือกในยุคโควิดนะคะ ประทับใจ merris ตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ